เรื่องศีลห้าบริสุทธิ์นั้นหนูสงสัยเจ้าค่ะ คือหนูเป็นผู้มีเมตตาสัตว์เลี้ยงสัตว์ แต่อีตอนเอาหมัดออกนี่ที่เจ้าค่ะ มันต้องมีตายบ้างเป็นธรรมดาธรรมดา แต่ก็ตายด้วยเมตตาจิต
โอ้โห แจ๋วแจ๋ว
ก็มีเมตตาจริงๆคนนี้นะ
อันนี้ไม่เป็นไรนะ
ลาบลาบลาบ
เราจะหมัดออกใช่ไหม
ลาบลาบ
ตั้งใจจะจับให้มันไม่ให้มันตายใช่ไหม
ลาบ
เออเออตายนี่ไม่บาปตามศีลไม่ได้ขาดนะ
อ๋อ
อาศัยเจตนาเป็นสำคัญ
ครับครับ
เมื่อเออจับออกมาแล้วเราตั้งใจจะจับออกมาเฉยๆ
ครับครับ
ถ้ามาเออมันจะตายไม่เป็นไร เนี่ยอาศัยเจตนาเดิมนะ
ครับครับ
อันนี้ไม่ยาก
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ อีตอนที่เราเอาเอาหมาไปอาบน้ำเอายาฟอกเพื่อจะให้มันสะอาดนี่มันมันจะขาดไหมครับพ่อศีลเปิดอะไรเนี่ย
ถามดูว่ามีวินัยข้อหมายไหนบ้างและศีลข้อไหน ที่คนเป็นเหาเอายาใส่ไล่เหาแล้วบาปมีไหม
อ๋อ
อ๋อ
ครับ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 ไล่ไล่นะไม่ใช่ฆ่านะ
ทำข้อใดที่ตถาคตทรงบัญญัติไว้ว่าไม่ควร
ครับครับ
แต่ว่าสิ่งนี้ที่แต่ว่าสิ่งนั้นที่ไม่มีในเวลานั้นถ้าอนุโลมเข้า
ครับครับ
ใช่ไหม
ครับครับ
แต่เจตนาให้ตายไม่มีก็เป็นเรื่องของสัตว์ไป
อ๋อ ครับ